เป็นบุญพิเศษได้พระอาจารย์มหาวิเชียร วรคุโณเนาะ ระลึกถึงโยมพ่อ ผู้ให้กำเนิดเกิดมา แล้วก็น้องชาย แล้วก็พระพรหมกวี เพิ่นก็เลยเอาบุญพิเศษ เอานิมนต์ครับผม เอามีหยังก็ว่าโลดเด้อ พาให้แล้วเด้อมื้อนี้เด้อ
ค่ะ ขอโอกาสหลวงตาครูบาอาจารย์ทุกรูป แม่ชีแม่พราหมณ์ทุกคนนะคะ เตรียมเด้อค่ะ แสงเทียนส่อง 2,000 ปี ใกล้จะดับสิ้นสุดลงแล้วนะ หากว่าเรายังโง่เขลาเบาปัญญา อีกไม่ช้าเทียนคงดับทับคัมภีร์ แสงธรรมส่อง 2,000 ปีที่พ่อจุด จะไม่ดับสิ้นสุดลงหรอกนะ หากว่าเรามีทานศีลภาวนา ทั้งโลกาคงแจ่มแจ้งด้วยแสงธรรม แสงธรรมส่อง 2,000 ปี คัมภีร์เปิด ตื่นเสียเถิดฟังพระธรรมคำสั่งสอน พุทธองค์ตรัสว่าสรรพสิ่งไม่แน่นอน ให้ไถ่ถอนภาวนาพาพ้นภัย แสงเทียนส่องพร้อมแสงธรรมที่นำจุด จะยังอยู่ทุกข์โทษกรรมนำสุขใส เราชาวพุทธช่วยกันจุดเทียนแห่งใจ จะส่องให้แสงธรรมอยู่ทั่วโลกา มาดวงดอกไม้ มาตั้งไว้ เพื่ อบูชา ขอ บูชา คุณพระพุทธ องค์ได้ตรัสรู้ธรรม มา ดวงดอกไม้ มา ตั้งไว้ เพื่อ บูชา ขอ บูชา คุณพระธรรม องค์ได้นำบำเพ็ญ เพียร มาลา ดวงดอกไม้ มาตั้งไว้ เพื่อ บูชา ขอ บูชา คุณพระสงฆ์ องค์ดำรงพระธรรมวินัย ดอกไม้ ตั้งใส่ขัน เรียงเป็นฐาน อยู่ สอน วอน พวงกา ปาน้องกร ถวายพรทุกองค์เถิด ขอเชิญภิกษุสงฆ์ จงนิมนต์ รับดอกไม้ รับไว้ เพื่อสุขี จงปราณีปวงข้า เถิด อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโต ภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสา มิ สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ มายังภันเต วิสุงวิสุง รักขณา ทายะ ติสรเนนะสห ปัญจ ศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิ มายังภันเต วิสุงวิสุงรักขณา ทายะ ติสรเนนะสห ปัญจ ศีลา นิยาจามะ ต ติยัมปิ มายังภันเต วิสุงวิสุงรักขณา ทายะ ติสรเนนะสห ปัญจ ศีลา นิยา จามะ
ตั้งใจสมาทานด้วยตัวเองเลยเด้อ
นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ต ติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ต ติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ต ติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติส สรณคัมมนังนิธิตัง
สาธุ อามะภันเต ปาณาติปาตา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อาทินนาทานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจารา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ โมสาวาทา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยะมัชฌะปมาทฐานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิ สีเลนะสุขติงยันติ
สาธุ
สีเลนะโภคะสัมปทา
สา
สีเลนะนิพพุติงยันติ ตัสมาสีลังวิโส ทะเย
สาธุ นิพพานะปัจจโยโหตุ
ต่อไปพามังสกุลบ่ครับมังสกุลบ่ นิมนต์นะครับ ขออีกจักรูปหนึ่งแนะมาให้พ่อซีนะ รูปใดก็ได้ครับจิตอาสาเด้อ ทำงานเพื่อวัดวาพระศาสนาครับ ญาติโยมก็เป็นพี่เป็นน้องเด้อเขามาว่าง ผู้บ่ได้ว่างก็เอาใจว่างเอา บุญนำกันเบิดนะครับพระอาจารย์เพิ่นระลึกถึงพ่อถึงญาติพี่น้องครูบาอาจารย์เพิ่นก็เลย เห็นบุญพิเศษ เอาค่อยๆว่างเด้ออย่าลงเด้อ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระ โต สัมมาสัมพุทธัสสะ อนิจจา วะตะ สังขารา อุปาทะวะยะธัมมิโน อุปปัชชิตวา นิรุชฌันติ เตสัง วูปะสะโม สุโข
สาธ
เอาคืนผ้าให้เด้อบาดไป
ุ นิพพานะปัจจโยโหตุ
มื้อนี้อาจสิบรรยากาศบ่คือกับซุมื้อปานใดเด้อ เอาก่อนสิถวายภัตตาหารสังฆทานขออนุญาตอ่านรายนามเจ้าภาพเจ้าศรัทธาผู้นำปัจจัยมาร่วมบุญ นางสาวสมปอง พลภูผา คันบ่ถือกระทวงนี่เด้อ กับผมอาตมาภาพก็ยื้อเบิ่งอยู่ ทำบุญคล้ายวันเกิด แรม 1 ค่ำเดือนอ้าย 29 พฤศจิกายน อุทิศให้บิดามารดาปู่ย่าตายายและญาติพี่น้องผู้ล่วงลับไปแล้ว ว่าซั่นเพิ่นว่า 100 บาท อนุโมทนาสาธุ พระปิยสนสิริปุญโญ ทำบุญบำรุงวัดวาพระศาสนาวัดบ้านเก่าบ่อ 100 บาท อุทิศให้บิดามารดาครูอุปัชฌาย์อาจารย์ปู่ย่าตายาย และเจ้ากรรมนายเวร นิพพานะปัจจโยโหตุ คุณพ่อทองสุข คุณแม่พะยอมพุทธคิงพร้อมลูกหลานญาติพี่น้อง ร่วมทำบุญถวายปัจจัยเป็นค่าน้ำค่าไฟใช้หนี้สงฆ์วัดบ้านเก่าบ่อประจำเดือนพฤศจิกายน จำนวน 500 บาท อนุโมทนาสาธุ เป็นอย่างอีกเนาะนี่เนาะ ขอบอกอีกนิดหนึ่งเด้อ วันที่ 29 30 ถึงวันที่ 1 วันที่ 2 สิมีสอบนักธรรมโทกับธรรมเอก ครูบาอาจารย์สิบ่ได้ออกบิณฑบาตเด้อ เอา ตั้งนะโมพร้อมกันเด้อ ลืมอิหยังนี่เหรอ ถวายเขาพระพุทธบ่ เอา เขาไปบุญเด้อบาดเด้อ เอา โยมก็ได้ เอา หรืออาจารย์ก็ได้ บ่เป็นหยังนะ แนวใดบ่ถืกก็บอก ถือมัน ตั้งนะโมพร้อมกันเด้อ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ สุทินัง
สุทินัง
วัตเมธานั
วัตเมธานัง
ง ทานังเม
ทานังเม
ป ริสุทธัง
ปาริสุทธัง
นิพพานัง
นิพพานัง
ปรมังสุขัง
ปรมังสุขัง
นิพพานะ
นิพพานะ
ปัจจโยโหต
ปัจจุโย โห ตุ
อิมัง
อิมัง
สุปพยัญชนะสัมปันนัง
สุปพยัญชนะสัมปันนัง
สาลีนัง
สาลีนัง
โอ ทนัง
โอทนัง
อุทกังวลัง
อุทกังวลัง
พุทธัสสะ
พุทธัสสะ
ปูเชมะ
ปูเช มะ
นิมนต์นั่งที่สถาบัน ถวายสังฆทานเด้อมีหยังกะจับ ผู้บ่มีก็เอาหัวใจจับเอา อิมานิ
อิมานิ
มะยังพันเต
มะยัง ภันเต
ภัตตานิ
ภัตตานิ
สะปริวารานิ
สาริวารานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโนชยามะ
โอโณชยามะ
สาธุโนพันเต
สาธุโน ภันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
ภัตตานิ
ภัตตานิ
สะปริวารานิ
สะปริวารานิ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
อัมหากันเจวะ
อัมหากัญเจวะ
มาตาปิตุ
มาตาปิตุ
อาทีนันจา
อาทีนันจา
ยาตกานั
ยา
ง
ตกานัง
ปิยชนานัง
ปิยชนานัง
สัพพสัตตานัง
สัพพสัตตานัง
ทีฆรตัง
ทีฆรตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวา
ขอน้อมถวาย
ย ภัตตาหา
ภัตตาหาร
ร จตุปัจจัย
จตุปัจจัย
ไทยทาน
ไทยทาน
ทั้งหลายเหล่านี
ทั้งหลายเหล่านี้
้ แด่พระภิกษุส
แด่พระภิกษุสงฆ์
งฆ์ ขอพระภิกษุส
ขอพระภิกษุสงฆ์
งฆ์ โปรดจงรั
โปรดจงรับ
บ จตุปัจจัย
จตุปัจจัย
ไทยทาน
ไทยทาน
ภัตตาหา
ภัตตาหา
ร ทั้งหลายเหล่านี
ร ทั้งห้ลายเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลา
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ย เพื่อประโยชน์
เพื่อประโย
เพื่อความสุ
เพื่อความสุข
ข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ญาติของข้าพเจ้าทั้งหลา
แก่ญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ย มีบิดามารดาเป็นต้น
มีบิดามารดาเป็นต้น
อันหนึ่ง
อันหนึ่ง
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขออุทิศส่วนบุญส่วนกุศ
ขออุทิศส่วนบุญส่วนกุศล
ล ให้แก่
ให้แก
พระเดชพระคุณ
่ พระเดชพระคุณ
พระพรหมกว
พระพรหีมกวี
อย่างนอกบาทนี้ วรเวียน
วรวี
คังคปัญโย
คังคาปัญโย
หลวงปู่สมภาร
หลวงปู่สมภา
อนาลโย
อานาลโย
คุณพ่อสุดใจ
คุณพ่อสุใจ
คุณ สมบัติ
คุณสมบัติ
สามเณร
สามเณร
เสมือน
เสมือ
คุณ
น
สมบัติ
คุณสมบัติ
พ่ออ่าง
พ่ออา
แม่จันทา
แม่จันทา
ทัศบุญ
ทัศบุตร
พ่อสมดี
พ่อสมดี
แม่เบา
แม่เบา
คนดวงตา
พ่อดวงตา
พร้อมญาติญาติ
พร้อมญาติญา
ตลอดถึงเจ้ากรรมนายเว
ตลอดถึงเจ้ากรรมนายเว
ร และสรรพสัตว์ทั้งหลาย
ร และสรรพสัตว์ทั้งหลาย
ตลอดกาลนานเทอ
ตลอดกาลนานเทอ
ญ นิพพานั
นิพพานะ
ง ปัจจโย ตุ
ปัจจโย โห ตุ
อ้าวอยากมาถวายเด้อ เนาะบรรยากาศก็คือเก่าเลยเนาะ สาธุสาธุ เอาเข้ามาถวาย ต่อไปก็ยกพระเขาขึ้นมาเด้อ อาจารย์มหาวิเชียรเพิ่นระลึกถึงโยมพ่อ ผู้ให้กำเนิดญาติพี่น้องตลอดถึงโยมพ่อ พ่อเนาะพ่อในบวรพุทธศาสนา เอาหนึ่งสองสามสาธุ นิพพานะปัจจโย ตุ เอาไปนั่งจังหน่อยเด้อเดี๋ยวสิกล่าวอนุโมทนา เพิ่มบุญเพิ่มกุศลให้ผู้ อย่างน้อย ขอความเมตตาประชาสัมพันธ์วันที่ 29 30 วันที่